ร้านเขาไม่ไป แอลกับผมไม่ได้
ไม่ใช่
เฮ้ย
มึงไม่มาช่วยกู
พี่
เพื่อน
พี่
หมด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 
ก็มาดิก็มาดิ ใครวะเสียงใครวะตะกี้ไม่น่าใช่พี่ดีนะพี่ดีไม่น่าปัญญาอ่อนขนาดนี้
โอ้โหใครปลานักหนาเลยถามจริง
ไป โอ้ไอเฟียส
ไม่ใช่กูออนไลน์นู่น
ออนไลน์ก็แย่แล้ว
มึงก็รู้แต่นี้ออนไลน์แม่งเฮี้ยแค่ไหนเรื่องฆ่าเพื่อนอ่ะ
เอออ้าวจริงอันนี้
เออ
โอ
เรื่องจริงอ่ะ
้ เหี้ย
โอ้โห
นี่
เหลี่ยม
บ้านกู
ไงเล่นไปกันไปเล่นกันมาเป็นไงอ่ะ
ตาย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 
แข็งเหมือนจู่ไว้พี่แข็งไว้
ทีหนึ่ง ดาเมจ
กูเยอะจัด
โอ้กูไปดีกว่ากูไม่ลงดีกว่าเดี๋ยวกูตาย
ไม่โอ้โห
เต้ยออนไลน์มึงเอาเหรอ
แยก
ไม่เอา โอ้พี่ดีบอกไม่ลงผมก็เลี้ยวดิ
แยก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  ชั้นสองว่ะ แอลอ่ะ อันนี้ ทีมเราเล่นแผนกระจายตัว
เออ
ร้านเขาไม่ไป แอลกับผมไม่ได้
ไม่ใช่
ร้านกับผมกูไหม
M7 ไม่เฟี้ยวเลยต้องอัดต่อ
เฮ้ย
ไปพิธีกร
ทีมกูมาช่วยมึงแล้วเพื่อน
มึงไม่มาช่วยกู
พี่
เพื่อน
ดี
หมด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 
มันเหลืออีกตัวหนึ่งมั้งหรือเพื่อนมันดึงอยู่เปล่าวะ อาจจะยังเหลืออยู่
พี่ดีเดี๋ยวผมจัดการเองเห็นเลือดพี่น้อย
มันขึ้นลอยติด
ไงข้างล่าง
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ดูดิแม่งมีซากกระดูกโผล่ขึ้นมา
ไม่มียาประเด็น
เรียงเนาะ
โอ้ยทีมข้างใน ปิดแล้วเพื่อนปิดแล้วปิดแล้ว
อย่าปิดอย่าปิดเพื่อนกูอย่าปิดเพื่อนกูไอ้สัตว์
สวย
หมดแล้วใช่ไหมที่เนี่ย
หมดแล้วพาราไดซ์เป้าหมายต่อไปของเรา
โอ้นี่คือ M4
เนี่ยติดยิงนัดเดียว อ๋อเชี่ยบาทกูน็อก
เกียอยู่นี่เต็มเลย
เอาไงดี
เต็มเลย
น่าจะช่วยไม่ทันแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
ไหนวะตัวหนึ่งมีตัวเดียว
เราไม่ทันต้องหวังพึ่งไอเสียแล้วแหละ
ไอ้ รถเฟียโช
อืม
ไม่เห็นตัววะ
อืม
เข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไปแล้ว
โอเค
แต่กูไม่มียาวะ
เรียบร้อยชอบมากเลยคำว่าไม่มียา
แต่กูไม่มียาว่ะ
ไม่ไหวเลยปะ
ก็มาดิก็มาดิ
โอ้โหยาก
งาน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 
เออ ผมมียา
เฮ้ยจบตอนนี้เรา2-2อีกสักตาหนึ่งหน่อย
เอ้า drop แล้ว
กูน่าจะครบชั่วโมงครบ
ได้
เก็บเออ
พอดี <laughs> กูน่าจะครบพอดี
แต่ก่อนนะ แต่ก่อนจะตายเปียก
ก็มาเดี๋ยว
ตาย เปียก
มาอยู่ไหน
ตาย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 
ทันใครปาเน็ตมาวะ
มัน
พี่ดีเรามีรถเปล่าวะพี่
ไม่มี
เป็นว่าแล้วเราส
ปกติ
วิ่ง
โมกปิดตัวเองมันต้องวิ่งก็เลยไปเล่น
เหมือนเราแบบวิ่งหาวิญญาณ
มีไอ้นี่ไงรถโอ้โห
เงี้ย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 
พี่ดีกูตุ๊กตามองไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวนี้คนใช้เดี๋ยวนี้คนใช้รถเต็มเลยนะ
เออ มัน ขับทะลุทีเดียวก็ถึงกลางวงแล้ว
อืม ขับฝ่าเอ้ยนู่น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 แต่ คนไม่อยู่แล้วมารับนะ
Enemies ahead!
คันนี้แม่งน้ำมันจะหมดหรอ เวลารับพี่ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงขอลอง test อะไรนิดนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตรงกันไหนวะทำไมได้ขนาดนี้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงกันอยู่พี่เอาดินอกบอกนอกบอกยิงกันนอกบอกรถไปด้วย
เฮ้ยตีมันตีมันตีมัน
ไปแล้วขึ้นเลยแล้วโอเคครับพี่นุ้ย
เฮีย
เดี๋ยวเจอกันอีกทีดึกๆเลยนะครับพี่นุ้ย
เฮ้ยเฮีย
ไหนวะออกขวาดิออกขวาดิดิ
5 ทุ่ม
แม่งอยู่ไหนวะ
เนินบักว่ะพี่ดิตรงนี้นี่เนิน บัก
Watch out!
เป็น
Marked a location.
อยู่นี่ผม mark เลยสองตัวเห็นสองตัวนะ
ไปช่วยเร็ว
โอ้ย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 
เฮ้ย จะน็อก
อยู่ไหนวะสวย
พี่ดีกับไอทีมแม่งไปสุดขอบแมปอะ
ตัวนี้แล้วตัวนี้แล้ว
Marked a location.
ไอ้เชี่ยมองไม่เห็นแป๊บนึง เพ่งก่อน
โอ้ยหนาวไม่ไหวละ
มันมองยาก
ตายไปก่อน เดี๋ยวส่งสารให้เพื่อนอีก
เอาหนึ่ง หมด
หมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้วคือมองอะไรไม่เห็นเลย ขอบคุณดาว15ดวงนะครับกับปรับกราฟิกเป็นสีสัน
อุตส่าห์เอาเว
หวัดดีครับ
สดใส
ป้าแรง
น้องมิ้นหวัดดีครับ
สดใสไปปะ สดใสจนตัวเองมองไม่เห็น
ดีครับ ก็มาเดก็มาเด ใครว่าเสียงใครว่าตะเกียไม่น่าใช่พี่ดีนะพี่ดีไม่น่าปัญญาอ่อนขนาดนี้
โอ้ยเฮ้ยข้างหลังมีคน
Watch out!
เสียงตีนรถ กูตกอยู่หลังหินมั้ง
เฮ้ยโอ้โหแล้ว
Enemies ahead!
ระหว่างกิฟแดงกับซูมไวผมใส่กิฟแดงนะซูมไวแม่ง
เชี่ยมองไม่เห็นจริงอะเนี่ย
หรือเปล่าวะหรือเสียงหลอนวะ
เฮี้ยเกิน ผมเป็นคนที่ยิงซูมไวไม่ได้
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เออไม่มีมั้ย
สายเป็นงูเลยเฮี้ย
หลอนมั้ง
เออเป็นไม่ได้ยินเลยหูฟังเฟซนี่คือ
ความไวใจโล
แค่หายใจยังได้ยินเลยปกติอันนี้ไม่ได้ยินแต่ไม่มี
ไม่เร็วเหรอครับ ไม่ครับผม ว่าผมเป็นคนเล่นใจโลช้านะ คนอื่นเล่นไวกว่าผมอีกนะ ใจโล
พรุ่งนี้แข่งแล้วตื่นเต้นจังเชียร์เต็มที่นะน้องที่เกมเอาคลิปเต้นเชียร์เลย
เออ
เฟสสู้ๆเฟสสู้ๆเฟสสู้ๆโอเค
เฮ้ยเหี้ย
แหมแม่งก็เดาอารมณ์แม่งไม่ได้เลย หนาวชิบหาย
เฮ้ย
เบาๆแล้วแม่งก็แรง โอ้ หนาวชิบหายแล้วเนี่ย
อากาศข้างนอกมันไม่ค่อยร้อนด้วยแหละมันเลยเย็น
อยากจะ ขอ
เก็บไปแล้ว
ความเห็นใจ ที่ใครจะ รู้ฉันเหงาเพียงใด
มันอยู่ไหน
ไปหน้าเหรอ
น้องหนึ่ง
อืมใช่ จะถึงไหมเนี่ย
เราไปนั่นมันแล้วจะหมดแล้ว
ทางบัสเคลียร์ยัง
เยอะละ
ฝั่งบัสตายยัง
น็อกแล้วน็อกแล้ว ปิด
ทำไมใช้เกาะสามนะเป็นตายเมื่อกี้ มีอีกนะมีอีก
Marked a location.
ไม่รู้ mark มั่วนะอันเนี้ยมันได้มาเองไม่รู้มัน mark ได้ไง <laughs> กูแค่กระโดดลงรถไม่ mark ให้กูแล้ว
เงียบกิ๊บ มันมีบักกี้เหรอที่บอกอ่ะ
เดินมั่วแล้ว
มันวิ่งอยู่อะตอนขับมาถึงอะ
เอ้ยมันปาเน็ตหาผมวะ
เฮ้ย ระวัง
มึงปาดิทีม
ไอทีมอีกแล้ว
ก็มึงอะตามหลังกู
เวลาจะตายก็บอกไอทีม
เฮ้ยอันนี้มันป่าปะเนี่ย
อัน นี้คนอื่นนะอันนี้คนอื่น
อะไรอะไรก็ไอทีม
รถที่ว่าปาแต่กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ยนี่ใคร
มึงอะ
ไม่ใช่
เฮียเหลี่ยม
โอ้โหบ้าน
นี่ไงเล่นไปกันไปเล่นกันมาเป็นไงอะ
กู
ตาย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 
แข็งเหมือนจู่ไว้พี่แข็งไว้โอเคสวย
ตายแล้วแข็ง
โอ้ยมันมีระดับด้วย ใครจะเล่นปะ
โอ้
ไปปะ
เฮ้ยไปเร็ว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 
เฮ้ยคนยิงกันคนยิงกันคนยิงกัน
โอ้โหใครปานักหนาเลยถามจริง
ไป โอ้ไอเฟียส
ไม่ใช่กูออนไลน์นู่น
ออนไลน์ก็แย่แล้วมึงไง
ไอ้เฟียสเฉยเลย
ออนไลน์
โอ้ยเหี้ย
มึงก็รู้แต่นี้ออนไลน์แม่งเฮี้ยแค่ไหนเรื่องฆ่าเพื่อนอะ
เออเอาจริงอัน
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
นี้เรื่องจริงอ่ะ กูพูฟอันนี้กูพูฟให้
พูดจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮี้ยคน
เฮ้ยเหี้ยเอา
ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแล้วไอ้เฮี้ย
ไหนวะ
ตายซะเฮียเออตายซะ
เอ้ยกูสาสวดให้
เต็มเลยช่วยด้วยทีมบนหัวกูบนสะพาน
โห
บนสะพานมีสองตัวบนสะพานมีสองตัว
ดูอยู่เนี่ย
ดูดิทำดีไม่ได้ดีอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยตรงกูแม่งหมดยังไม่รู้เลยเฮีย
หนาวไม่ไหวเนี่ย
ตรงเราหมดอย่างวะพี่ว่า
โคตรหนาวเลย
มันเดินอยู่บนสะพาน
ยังสะพาน
เดสะพานอยู่ไหนวะพี่เดผมชี้อยู่ขวาเอ้ยเห็นแล้ววิ่งอยู่สะพาน
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ได้ละ
อยู่ขวาคนนึง
เฮ้ยเฮียครับผม ไม่เฮียนี่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเฮียมาเลย ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมดึงยาแป๊บ
ก็มาดิก็มาดิ
ผมยังไม่ได้ล็อกให้พี่เลยพี่
อ้าวมันไม่ได้อยู่กล่องนั้นเหรอวะ
พี่แฟดเหรอ
ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยกูตกอีกแยะ
น้อง
ใกล้ๆน็อกยัง
น็อกแล้วไอ้ตรงกล่องหน้าพี่อะ พี่อะ
อ๋อ
มันมีคูณ8ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยผมว่าคูณ3ผมกลับมาวิกฤตอีกแล้ววะ
แข่งวันไหน ขอบคุณดาว15ดวงแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณ
กลับมาวิกฤตอีกแล้วกู
บอลแข่งขอไข่เอ้ยถ้ามันได้อย่างนั้นผมก็ขึ้นตาท็อปตารางแล้ว
ปีนี้ซีรออยู่นะมิตรค่ะขอบคุณครับ
เฮ้ยมัน
จะทำให้เต็มที่ครับ
อ๋อนึกว่ามันไม่มี M4 กัน
แงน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 
บักกี้ใครวะ
มันมี buggy สองคันอะ buggy คันอยู่ฝั่งนู้นมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่เหี้ยเราแต่ไม่เอาปะ
เอามอไซค์ไปดีกว่าผมมีมอไซค์อยู่ พี่สุดหล่อเคยเจอปัญหาเล่นเกมแล้วไม่มีปืนไหมไม่มีนะปกติพี่มีปืนแล้วพี่ก็ตาย อ๋อมีอยู่ถ้าเกิดว่าวัดปืนกันนะไม่มีปืนอะตายประจำ
ขอบคุณดาว 35 ดวงรับเข้าแคนหน่อยครับแคนอุ้ยเฮียข้างบน
โอ้ยเฮียมีคนยิงผม
เฮ้ยไอ้ดับ
ไอ้เฮีย
ยินแล้วยินแล้วดีแล้วดีแล้วไอ้ดับ
เชี่ยกับตายครับ
ยิงเลย โอ้ยเฮ้ยริมน้ำเหรอวะไอ้ดับอะ
ใช่
ใช่
โอ้ยทีแม่ง จับชิดแรงวะ
ตีนมันน็อกแล้วตีนมันน็อกแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น็อกไอ้ตรงนั้นอะ ไอ้ตรงนั้นน็อก เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปทิ่มให้
อุ้ยจังหวะดอทช็อตมาโดนพอดี ไหลมาโดนมันพอดีหลบได้เว้ยหลบได้เว้ย ใครบอก ดูพีเจ้าชิดแรง เสียงเลยโคตรไม่แรงเลย
พี่ดิผมหาเป้าให้
รออยู่รออยู่รออยู่
ฉีกให้
โอ้โหเพียรคุณไม่ได้ยิงเขาเลยเหรอ
บอกแล้วให้รีบไปกินมึงไงชอบอะไรให้มันหวุดหวิด
สวัสดีน้องโอปอสวัสดีครับ
เออนั่นแหละแล้วมันจะหวุดหวิดไง
ผมไม่เสียวเว้ย
เหลือสี่ตัว
โอ้โหไม่ได้อยู่ห่างแบบเป็นโล
ไอ้ทีม
เจอพี่
ให้ไปกินตั้งนานแล้วแม่งเยอะแล้วเนี่ย
ห่าง ครับ เงี้ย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 โอ้ UMP แม่งเอ้ยตัวทีแม่งรอซื้อแม่งแรงจริง
มันเรามันคนละแพทกับเราไอ้เหี้ยเราจะไปเทียบมัน
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เฮ้ยวิ่งอยู่พี่ดินี่หลังหินนี้
เมื่อกี้รูดตัวแรกอะ
Marked a location.
รูดตัวแรกอะรูดตัวตายเลยตาย
โอ้ยเฮ้ยยิงไม่น็อก ไว้
สวยที่สุดท้ายแล้วเอาให้ลง เอาให้ได้4-2
แต่ผมเป็นคนขี้กลัวเข็ม เดี๋ยวคงต้องบอกหมอนะว่า
ตาขาวจังเลยตัวก็อ้วนยังกลัวเข็มอีก
ผมยาชาเยอะๆ
เฮ้ยพี่ตีนไอเฟียสบอกว่าตาขาวจังเลยตัวก็อ้วนกลัวเข็มอีกบอกเงี้ย
อยู่บ้านมี
มั่วมั่ว ไม่ได้พูดเลย
เหลือตัวเดียวแล้วพี่ใช่ปะ
เฮ้ยนั่นไงนะหินเดิมหินเดิมเพื่อนที่มีเดิมหินเดิมหินเดิมมึงยิงแก้มอีกตัวหนึ่ง
หรือพี่ปิดวะ
ซ้ายซ้ายซ้ายไม่เห็นได้ไงวะ ไอพี่ดีนี่หว่าไม่ใช่ทีพี่ดีหินเดิมพี่ดีอ่ะมีอีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอ
แถวแถวหินเนี้ยแหละเออแถวแถวเนี้ยมันมีอีกตัวหนึ่ง
ผมยิงน็อกไปตัวหนึ่งนะเว้ยมันน่าจะชุบกันอยู่ในบ้านหลังบ้านมั้งพี่ดิ
มันวิ่งอยู่แถวหินเนี้ย
ไอ้เหี้ยน็อกอยู่นี่ไงเดี๋ยวตัวเดียวตัวท้ายตัวท้าย
โอ้โหคนละ
อ๋อแสดงว่าตัวที่ทีมยิง
เฮ้ยเหี้ย
ที่เลย
น็อกไปแล้ว
สัตว์คนละที่เลย
ตัวที่ทีมยิงน็อกไปแล้ว
เจ็บมาก
สวย
เอ๊
คนละที่เลยก็งงอยู่ว่าหินไหนวะหินไหนวะ
กระได
เฟียสตอนใจก่อน
ไม่ตัวนั้นแหละที่ไอทีมมีน็อกตัวแรก
ก็เออบวก37เลยอะ เอาไงต่อเป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 2-2 2-2อีกตาหนึ่งไปคนจะได้ครบ2 ชั่วโมง
มาเดี๋ยวมา
ไปแล้ว
พอดี